เดี๋ยวแล้วยกนี้เป็นเกมเอาคืนของคะแ็ดซึกแล้วครับโอ้าโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วเปล่าครับเปล่ายังเมาอยู่นะครับโอ้โหน่ากลัวมากข้าวหอมจะกะจะเล่นก้านคออย่างเดียวเลยครับเอาแล้วมันเสียบไปแล้วครับโอ้โหวันนี้ก้านคอล้ลนครับข้าวหอมโอ้โหนี่บวบได้แล้วครับเสียบแล้วครับตอนนี้ไหวไหมครับ ต้องละเอียดนะครับทางด้าลนะครับต้องเสี่ยงแล้วครับเพราอ๋อดูครับดูครับงัดสองกระโดนเอาครับดูครับมาครับเต่งเอาระวังครับระวังเชือกเสียบซ้ายแม่นี่ชดเชยผู้หนึ่งเลยนะครับคู่สองต่อยแบบนี้เต่งเอาเอาชดเชยผู้หนึ่งที่เสียหายไปครับเสียบมาเสียบไปแล้วับสุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้นแต่วงในนี่เข้าหอมเขาก็อาชีพเหนือครับโอ้ผม ชื่อบงในอยู่แล้วครับข้าวหอมแม่ชื่อข้าวหอมาหอาวุธไม่หอมเลยสครอบสอกมาซอกสอกสอกอามาสิคนเละเล่มมาเลยซอคนละเล่มครับอันน,เลเลนีนเลเลน้งัดไปคนแก่ไปจับอกอ่าเสายีสยบไ้เสียบไปอเไรขอ้เลย,เลยขอชอบ ประเด็ดสุดนี้เกินใครหยุดเคยจหยุดเกินความเจ็บปวดไปแล้วครับประเด็ดสุดใครหยุดใครหยุดใครใครหยุดใครน่าครับนี่ครับเต้นเอาโอ้ตอนนี้เน้นๆหนักๆเลยนะเี้มันเดี๋ยวมีตีใส่แต่เหี้ยมันอยู่ที่หัวใจมันอยู่ที่หัวใจครับคู่นี้ครับหลังสี่ดูครับใครจะได้หลังสี่อย่าให้ได้ คนร้ายผูนี้ไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เสียบมาแทงมแหลมต่อแหลมท่านที่เป็นโรคคู้นี้ครับแต่ว่าพระเดชินโดนหน้าไปแล้วครับเอาคือไม่ืนหรือเปล่าไม่เรียกคะแนนคืนได้หรือเปล่าอย่ายุดอย่าช็อตนะโคาแหลมแข่งกับมนเข่าต่อเข่าเข่าซอกเ้อนซอกซอก โอ้แต่ละดอกนี้หนักๆ<า>แรงทุก,ทกตองแทกทุกดอกซ้กอให้มันได้อย่างนี้นี่คือมวยลาบเขา้าชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเตะก้านคอครับโดนอีกรอบหนึ่งทะเลศึกเงาะโดนก้านคอแต่ว่าได้5ดาวเอาไปล้านสี่ซุปเปอร์สโลมาเตะก้านคอครับน้ำบานนี่คือมวยไทยเจสี เราไม่อยากมาครับ,รบแข้งไปมาดไป<อ>ดเป็นยกที่ท่าล่างเคนเชตต้องเรียกคะแนนคืนนะครับยังมีลูกนับค้าอยู่นะครับในยกแรกฉะนั้นหยุดไม่ได้ครับหยุดไม่ยุดเตะคร้บ ข,ขยับตอผ่านได้แล้วครับแท่ขวาคือจัอกเป้าหมายนั้นน็อกกันแล้วนะครับเป้าหมายของทั้งคู่นั้นน็อกกันแล้วสอกเจอสอบเขายัดไส้ปีคืนเขาย,นายัดไส้ยัดคืนบ้างอาวาชี้คัมพูดคัมพูดนี้ได้นับแล้วก็ออกมาชกในสมังรัครั้งที่สา,ามมีเป็นการชดเชยคู่หนึ่ง เตี้ยแล้วโตคันคอยโตคอยเถียงเอาไว้ตอนนี้มารับการไว้เข้มลงครับจับต่อัดต่อบูอีกแล้วบูอีกแล้วบูกันอีกแล้วครับทำได้บอกแล้วครับถอยไม่ได้แล้วหยุดไม่ได้ด้วยครับจะจบแบบไหนครับโดนนับแปดในยกสองอู้หัดแล้วแหละครับเอาคื้นยกหัดแล้วครับ เอาแล้วครับเดีได้เห็นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นอะไรกันบ้างใช้แรงไปเยอะแล้วนะครับใช้แรงไปเยอะแล้วโเกือบเข้ากลางคอเหมือนกันโอ้อ้าได้ลุ้นกันต่อเกือบเข้ากลางคอมัดกับเขาแลกกันอีกกันแล้วลากออกมาตาดูดีๆครับจับตาดูดีๆครับยกนี้เกิดอะไรขึ้นจับตาดูดีๆครับ เนาะจะทาอย่างไรครับเราะไม่มีอย่างอื่นแล้วนะครับอหมัดครับต้องไม่หยุดและต้องทําอย่างต่อเนื่องต้องเสี่ยงตายครับหมัดศอกอย่างเดียวครับไม่ได้สึกมีเตะรอก่อนแต่ว่าเห็นหมัดเทวดาของเนาะมาแล้วหมัดซอกโดนไม่โดนแต่ว่าน้ําหนักนั้นเบาไปนะครับจับลงมาเสียยมลูกนี้ได้ทั้งเนื้อได้ไม่มีนวมนะครับ เชื่อพันและซัดก,กันเลยก็ยอมแล้วครับวันนี้พิเศษฮึดมาอีกครับโดนอัดเข้าไปโอ้โหทีลูกนี้เอาเลยครับจบแล้วมากเลยครับนักท่องเที่ยวปลกมือให้ระหว่างที่โดนการขอแม่ดูครับยังมีลูกหาครับเอาวิกมาใส่ครับดูเงาะทำครับ <c oughs> นักท่องเที่ยวคงจะ ปลบมือฮะแล้วก็นึกอยู่ในใจว่าลูกพี่เงาะโดนก้านขอนั้นอาจจะคลางในใจว่าไม่กอดนะครับโดยเฉพาะกระดืศึกครับแม้ว่าจะแพ้แต่ว่าก็ได้ใจพี่น้องแฟนมวยครับไฟ